ใช้คีย์บอร์ดของอะไร ไอ้กินคีย์บอร์ดกูคืออะไรนะ ไอ้ที่มันดีกว่ากินวูดอะอะไรนะ เวนอมเออเฮีย
อ๋อเออไม่เอาเออไอ้เหี้ย
เวนอม เออ
อ๋อเออที่มันเออถ้าพูดว่าเออที่มันต้อง custom อ่ะ
เปลี่ยน feel บ้างเปล่า
โอ้ ไปเปลี่ยน feel เดี๋ยวไปเดี๋ยว power get power get
ใส่นานๆปวดหูไหมปวดอยู่ครับ
มาขอมันหน่อยวะ
ขวาฟรีๆเลยว่ะพี่ พี่ชายใหญ่ทั้งหลาย
เออ
พี่โบมานี่พี่โบ โกดังขวาโกดังขวาพี่โกดังขวานะ
โกดังเราโกดังเราโกดังเรา
เอ้า โอ้ โอ้โห วิ่งไม่ทันมันยิงจากไอ้ข้างหน้าโกดัง
เอาแล้วพี่โบน็อกแล้ว
เออต่อที่ยิงจิ้มอยู่หนึ่ง
เฮ้ย
ไม่สวยวะชุบไว้
เจ็บอยู่นะมันเจ็บอยู่นะมันเจ็บอยู่
เดี๋ยวมาแล้วไอ้เหี้ยตัว M4 กูต้องหาเกาะมันนะไม่มีเกาะ
เล่นไปเลยเล่นไปเลยกูชิลอยู่ มุมกูโอเค
ขอแค่เกาะตัวเดียวได้ป่าวะขอร้องละไปนี่ไงขอเกาะแบบ
ไอ้ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่ง
ขอ challenge สไตล์ดุๆได้ปืนกลสักกระบอก
ตอบให้แล้วพี่ตอบให้แล้ว ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้ว
แล้วหาล่ายัดเลยหน่อย แบบเมื่อกี้ปะ
มันยังไม่ช้ามันยังไม่ช้าอยู่กล่องติ๊กฟ้าตัวนึงนะ
ใช่ไหมแฮท
เพื่อนมันตายไปตัวนึง
เออ
มียาปะ
เฮ้ยยังอยู่กล่องติ๊กฟ้ายังอยู่นะ
ไม่มี กูก็ยังหิวยาเหมือนกันเนี่ย เฮียเจ็บไปดิเจ็บไปดิตอนเนี้ย
เออ
ถ้าพี่มี bandage อะไรไหมผมได้นะผมพันให้ได้
ไม่มีอะไรเลยน้อง
จะออกซ้ายตัวหนึ่ง
โกดังสามตัวทัน
จะออกซ้าย จะออกซ้ายนอกตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ขวาใกล้ตัวหนึ่ง ฝั่งโกดังนะฝั่งโกดัง
อิดมีปะอิดไม่มีใช่ปะ
พี่ถึงกลางแล้วพี่ถึงกลางไม่มีอีกขวาไม่มี
โอเค กูกับโบไปหาก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมันถอยไปนอกโกดังสามตัวเลยว่ะแต่ว่ายังอยู่นะยังอยู่โกดังฝั่งหลังนะฝั่งหลังสามตัวเลยนะ
ไอ้ทำมึงเล่นคนเดียวนะตอนเนี้ย
ไม่ได้พี่ตัวนึงละ
เออผมนั่งรออยู่
พี่ตัวนี้ตายละเหลือในโกดังเหลือในโกดัง
ย่อยฟาร์มก่อนแล้วผมมาช่วยเพื่อนก่อน
ผมพลิกหลังโกดังนะพี่กิน
กูต้องฟาร์มเพราะกูไม่มีเฮียเลยตอนนี้ เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่ MP5 เปลี่ยนทั้งนั้นอะ
กลางโกดังเจ็บตรงนี้ เฮ้ยวีเด็ด
อุ้ย น็อกไปพี่ตัว
โอเค
ชุดโอเมน
เออเฮ้ยขวาไม่มาชิดสองตัวนะพี่ เจ็บมากตัวนึง ล้มหนึ่งมีตัวนึงที่เดียวกัน
พี่ตัวเลยตัวเลย
มีตัวเดียวในโกดัง เออ
หมดแล้วปะเคลียร์แล้วปะ
เอากระดังได้ปะเดี๋ยว
safe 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 ชิลแล้วชิลแล้ว
หลังกระดังหลังกระดังหลังกระดังเอ้ยเข้าไปในกระดังละ
เออ
น็อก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 
สวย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 
เหลือชิดผมตัวหนึ่ง
เหลือในนั่น เอาเหลือชิ้นมึงตัวหนึ่งแล้วก็มิวแทนอยู่ขนมปังพี่ชูไปกินแบบ
ตัวหลังโกดังผมเจ็บอะ
ชิดมันคือตรงไหนวะฮันเออ
หลังโกดังพี่หลังโกดังแล้วก็มีตัวหนึ่งใช้มีโอแตน
ข้าง
อุ้ย
มิวแทนอยู่ขนมปังอ่ะเอ้ยออกมาละอยู่ทางแดงทางแดงทาง
นอกเลย
คอนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่ยิงให้
แดงพี่กิน ทางแดงนะ
เฮ้ยเข้ามาในโกดังเข้ามาในโกดังแล้วฮัน
เออ
ตัวไหนน้องครับไอ้บอย
ขนมปังขนมปัง
วิ่งกลับไปช่วยวิ่งช่วย ในขนมปังในขนมปัง เฮ้ยข้างนอกมาติ๊กฟ้ากู โอ้ไม่ได้ว่ะกูต้องชิดว่ะหลังเปิด หมด
สวย
ที่นอกมาที่นอกมา
ติ๊กฟ้าเจ็บนะติ๊กฟ้าเจ็บแล้วพี่
เออกูต้องการเลือดเดี๋ยวนี้เลย
เข้ามากินกินเข้ามากิน นี่
เฮ้ยเพื่อนสวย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 ข้างนอกมาแล้วบอยตีใหม่ไปเพื่อนแถวๆนี้ติ๊กฟ้ากู
โอ้ยมันจะอะไรกันเยอะแยะนอ
เฮ้ยบอยมันน่าจะ กูว่าดีไม่ดีแม่งมาชิดแล้วนะเพื่อน
มึงระวังไว้
เออวนแบบซ้ายไกลๆกับไปซัดเอ้ยมันยิงกันเองปะ
เฮ้ยกินใกล้กิน ตรง mark กูตรง
ตรงไหน
ยิงกันเองน็อกปะน่ะ
mark กูอยู่ตรงหินอยู่ตรงหิน เนี่ยหินนี้เลยหินนี้เลยหิน mark กูเลยเนี่ย
อ๋อ
ไอสัตว์แม่งให้กูคมด้วย
ต้องออกซ้ายสุดเลยเหรอ
กูเห็น กูเอาขวาให้บอยกูเอาขวาให้
เออกูเดินตามกูเดินเดินกับมึงอะ
หินน่ะหินแบบหินตรงเนี้ย
กูเห็น
หินแบบใกล้จัดเลย
ไม่มียานะ
ล้มหินล้ม
สวย เก่งจริงๆเลยนะฮะตัว
กูวิ่งใส่นะกูวิ่งใส่นะ
เหมือนตี้มันโดนหลังเข้าอ่ะไอ้
แค่นี้
กูวิ่งใส่นะ
ทัน
ใครสโมกอ่ะ
มันกูยิงมันล้มไป
กูระเบิดเข้าสโมก
กูออกขวามา ใช่ไม่โดนหลังเข้า
มันตี้หนึ่งเนี่ยมันโดนหลังเข้าพี่มันโดนหลังเข้ามันโดนหลังเข้า เอาเลยละกัน
หมดเลยปะ
ไหนๆมันมาเราก็ขอมามั่งยังพี่นี่ตี้มันอยู่นี่
เก็บของเลยบอยเก็บของเลย
เหลือที่12
หมดแล้วเหลือ22ใช่
เฮ้ยหินนี่ติดฟ้ากูวิ่งขึ้นซ้าย
เฮ้ยหน้ากูวิ่งมาสองตัวเจ็บตัวนึง อีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บ
กูวิ่งออกขวามากูฉีกขวามากูฉีกขวามา
เออราคามาแล้วนึง
ติ๊กสามน็อกตัวหนึ่งแล้วนะ
เห็นไอ้
เห็นแล้ว
เหลือเนินมาผม
เข้าหัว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 เนิน mark
ตัวใกล้ล้มตัวใกล้ล้มหรือตัวไกล
เนิน mark ส้มเข้าเนิน mark เนิน mark กู ไอ้ทานเนิน mark มึงอะเข้าหัวมันปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
ขวามาส้ม อยู่ขวาของมาส้ม นี่ตรงนี้เป๊ะๆที่ฟ้ากูนอนอยู่
ไปสมมติขวาพี่
ทัน
สมมติขวามีตัวหนึ่งด้วยเหรอ
ไอ้ตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้สมมติขวาสีเขียวพี่
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันเนี่ย
ชุบไปชุบไปกูดูให้ชุบไปชุบไป
ชิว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 มุมสวย
วิ่งอยู่
กูให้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 
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มียาป่ะ
นี่พี่
กูเนี่ยไปแล้ว
พี่บอกได้ปะ
ค้ำให้อยู่
ตุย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 
จบ ยังจนไอ้สัตว์
นี่แหละพี่กล่องแบบมี6-7กล่องอ่ะพี่เลือกเลยโอ้โหอิ่มจัดพร้อมพร้อมไปต่อโดยไม่ต้องรอ
กูไปหากระสุน MP5 มันดูมา
ศพพี่บอยมีพี่ผมทิ้งไว้
โอเค
ไปบูบูบูแล้วบูบูอย่างเดียว
อันนี้ นี่ตัว มีตัวนี้
เอายาเนี่ยยาศูนย์เลยว่ะ
ศพนี้พี่บอย
มาเลยพี่ มี6อันอะยา
โอ้โหเฮียแต่ละปืน
คูณ6มีใครใช้ปะ
น้อง
มีคุณ8เหลือนะพี่
คูณ8กูใช้อยู่ไง มันขอเป็นปืนนี้เลยแล้วกันคู่นี้เลยแล้วกัน กูขาด first aid อะ
เนี่ย
ผมแบ่งได้พี่
เต็มเลยพี่ เราให้อีก2อัน เก็บอีก2อัน เยอะมาก First Aid
ไม่ไหวไม่ไหว
No option นะครับผม no option นะ
อ่ะ
ระเบิดสโมกอะไรไม่มีเลย
คนละครึ่งเลย
โอเค
เฮ้ยเห็นละข่าวนี้
ไอ้ยา
ลงด้วยเอ้ยกู
มันมาจากทาง
save ก่อนกู save ก่อนกู save ก่อน ขึ้นมาขึ้นมา
มาจากทางขวา
ไปดีกว่าปะเราไปดีกว่าไปดีกว่า
มันขึ้นเนินนั้นหรอหรือยังไง
ใช่มันขึ้นไปแล้วพี่
ไม่เอาดีกว่า
มันขึ้นไปแล้วพี่มันขึ้นไปแล้ว
ว่าใช่ใช่ใช่
มันแบบโอ้ my god อะตรงนั้นอะ
เฮ้ยต้องเอา
เออ
เฮ้ยข้างหน้ามีรถไอ้กิน
เออ
ฝั่งเขาด้านหน้าเนี่ยไม่เลยบ้านไปหน่อยนึงเจอเลยรถมันเพิ่งขับขึ้นมา
บ้านอยู่บ้านใช่ปะทัน
มันขับสวนเราขึ้นมา
น่าจะขึ้นบนเขาหรือเปล่า
เนี่ยขวามือไอ้กินเมื่อกี้ที่กูเห็นอะขวาเนินเนี้ย
อุ้ย
นั้นบ้าน
ชิวชิวชิวมันคือตัวมอไซค์มันคือตัวมอไซค์ที่ทันบอก
บ้างหลังบ้างหลัง
กี่ตัวทันโม่งได้ปะ
ตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเราปิดมันปะตัวเดียวอ่ะ
เออ รอบ
เดี๋ยวยิงก่อนนะ
อยู่กำแพงนี้อยู่กำแพง
เฮ้ยเสียงรถ
เดี๋ยวรถมาขวามือ รถจอดขวามือนะพี่ระวังนะ
เออกู save รถก่อน
ตีมันปะวะ
คิดว่าใช่นะถ้ามันจอด
หุยน็อกสามเลยเหรอ
เออเฮียมันใช่ไปนะเฮีย
บนหายสามเลย เอ้ยเจอละอยู่เนินนี้อยู่เนินนี้สองตัวสองตัว
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหยิงอย่างงี้
เฮ้ยกูฉีกขึ้นขวาบนได้นี่แป๊บนึง
โอ้ แค่โผล่ไปมอง
พี่กีมีคนมาแถวติ๊กสองอีกนะ
โอ้โห
หัวแตก
ตีมัน
เฉยๆดิ
ตีเดียวมัน
สามตัวมะ
เออกูไม่ไปไหนละกูอยู่เฉย
สวยอยู่
กูไม่ไปละไอ้เหี้ย
ครับมึง
ไม่ตาย
ไม่ไปละ
เอาแม่งให้น็อกก่อนเลยอันดับแรก
กูไม่ไปละไอ้เหี้ยอยู่นี่ก็ได้ไว้สัตว์นี่จะไปนู่นจะไปนี่เอ้ยระเบียงชั้นสอง อ๋อ
เจ็บอยู่กิน ชิบหายละ
เอ้ยไอ้ทาน็อก
เฮ้ยไอ้ทันอุ๊ยแล้ว
ครับโอ้โหพร้อมซ้ำ
บนเขาสองตัวเลย
พร้อมซ้ำ
เฮ้ยตรงนี้มันก็มีตรงนี้ก็มีติ๊กฟ้ากูเฮียเอ้ยตีใหม่เนี่ย คุณภาพกันอะไรวะเนี่ย กูขึ้นไปเก็บบูชีทันก่อน ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ที่สิบ มันอยู่ทุกทิศทุกทางอ่ะจะบอกให้นะ
แถวนี้มันมีอะไร
เออ
เออ
ตรงนี้ก็คนละตี้ตรงนี้คนละตี้ตรงนี้คนละตี้ คนละตี้กันหมด
อุ้ย เนี่ยยิงกูละไอ้มาเขียวมึงอะ
มาดิ
นี่พี่กินขึ้นมาเจอพี่กินจะเจอตี้แปดนะฝั่งเนี้ยฝั่งหน้าพี่ขวามือที่ผม
ได้ละ
มกก่อนอะ
อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวเฮียมาร์คสามต้องออกละหมันหน้าแม่งละตัวเดียวเนี่ย
มันขับมา
วงเราเล่นได้
เออ
รถผมจอดอยู่ขวาล่างพี่เนี่ย
มาร์คสามต้องออกตัวเดียวอ่ะ สัตว์เราเกือบตาย
หมดหมด
อุ้ยหมวกหลุดหมวกหลุด หมวกปลิวเลย
อุ้ยอุ้ย โอเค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 
ตรงเดียวผมเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เหมือนผมเลย
เจ็บแล้วตัวยิงพี่อะ
ไอ้ mark 3มันปู smoke มาหน้าบ้านอะ
มอเตอร์ไซค์มันน่าจะจอดอยู่ตรงกำแพงนั้น
เออ
เอาออกแล้ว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 
รถมึงอยู่ไหนวะทัน
อยู่ขวาขวาต่ำพี่อะ
แต่ไม่น่าได้ปะใช่ปะ
ผมอยู่ ใช่ไม่น่าได้
เรายิงให้
เดี๋ยวรอให้พวกนี้ให้พวกนี้ขับรถก่อนน่าจะชุบได้นะข้างหน้าเนี่ย
ขับไปแล้วขับไปแล้วขับไปแล้ว
เออ รอมันไปก่อนอะ
เฮ้ยขับไปหาบ้านอู่นี่
ขับนอกวงนะพี่ขับออกนอกวงซ้ายมือนะ พี่ว่ามีรถขับอีกนะพี่พี่เปลี่ยนแบบเป็นตัวสเปรย์ได้
เอาทัน
ทางเดิมเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไอ้ทันยางแตกทุกอย่าง
ขับเห็นป่ะซ้ายมือ
โหแม่นอกวงจัด
เฮ้ยพวกมึงเล่นอยู่บ้านนี้ไว้นะเดี๋ยวกูไปช่วยไปทันก่อน ยางไม่ฝากเลยวะ
เออ
อะไรวะใครยิงกูจังเลยวะ
นู่นไปนู่นอะ
เนี่ย mark สามไปใกล้เนี่ยพี่เนี่ยจุ่มนิดเดียว
อ๋อเออ
mark เหลืองอะชุบได้ชุบเสร็จชุบเสร็จชุบเสร็จ50 วิพี่
ไอ้เหี้ย
นั่นนั่นนั่น
ไอ้สัตว์โบกเสะโบกกบอะกูอยากจะตุยเอา
แต่มันยัง
เอ้ยทำไมมันอยู่นี่วะ
เออยังไม่ตีเราเอาไว้ไว้
มันต้องออกนี่ มันแวะฟาร์มเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่มันต้องออก น่าจะหายงหายาอะไรป่ะเอ้ยมอไซค์มันไปถึงนี่แล้วพี่บอยตีมันนั่นแหละ
โอเค
อยู่ mark เหลืองละมอไซค์อะ
มียังมี ในโกดังอยู่ น่าออกแล้ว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 
เห็นอะไรกันละ
จอดเนี่ยโบ
เดี๋ยวผมโดดดูคนให้ได้พี่กินบนเขาอะ
เออเออ
อยู่ตรงม้ากูเลยนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
ไอายุสีเขียวตรงนี้มันไปไหนแล้วอะ
ก็แตกก็แตก โอ้เจ็บมากเจ็บมาก
มันน่าจะเป็นตัวที่วิ่งกลับไปลงกับเพื่อนปะ
เออมีสิทธิ์
ไม่รู้อะ เพราะว่าเพื่อนมันขับรถออกก็นานอยู่อะกว่าจะขับออก
บนเขาตัวหนึ่งพี่กินซ้ายมือพี่อะ
เออเดี๋ยวเข้าบ้านกัน
โอ้โหแล้วแม่งไม่ให้กูโดด
โอ้โหแล้ววงเย็ดแม่ไปไงเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยท่านแต่มึงอาจจะรอดมาได้อยู่ปะ
เรามีรถอยู่อ่ะ
ผมรอดได้อยู่พี่
รถอยู่ที่กูรถอยู่ที่กูรถอยู่ที่กู
เออ
โบสถ์
เออ
คน บ้านนี้คนเต็มเลยพี่
ไม่ทัน
เฮียวง
บนเขาผมไม่เห็นคนแล้วนะพี่
เฮ้ยพวกมึงวิ่งมาขึ้นรถนะเดี๋ยวกูวิ่งไปรอบนเขาไว้ก่อนปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ง่ายดิ
ตรงนี้มีรถอีกนะตรงนี้มีรถอีก
มาไว้ดิทัน
เราจะไปไหนกันนะเบต้องถามงี้
ก็
ไปทาง
เรา
ไปบ้าน
เดิมซ้ายขึ้นอย่างนี้แหละอุ้ยอุ้ย
เดินไล่เข่าไปตีมันปะล่ะ
เออ
โอ้เหนื่อยดิน้องขวามันมีคนด้วย
เราไม่รู้ว่า บ้านล่างมีคนเปล่าเออ
ตรงเนี้ยมีคน
แต่มันไม่งั้นเราก็ต้องเอารถไปสักที่หนึ่งอ่ะพี่
ออกซ้ายไงรถออกซ้ายไง
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดู เนี่ยบ้านนี้ไม่มีคนนี่ไอ้เหี้ย
ทำนะ
สองคนเองว่ะเฮียสนใจปะ
เอาไปหน่อย
เออถ้าสองก็ชาร์จไป เรามีสี่
เฮ้ยไม่ละสามบ้านขวามีด้วยไม่ละไม่ละ
มา แล้วบ้านฝั่งตรงข้ามอ่ะพี่
เนี่ยไม่มาบ้านตรงข้ามสองตัวแม่มึงขับอย่างนี้เลยเนี่ยมึงดูเด็กกราฟ้ากูไปเลย
พี่บอยไปพี่
มี
เอาพี่บอยมีรถด้วยเนี่ยสามคันมาดิ
ต้องขึ้นซ้ายนะ
เฮ้ย
อย่าขับตัดตรงถนนนะ
ไอ้โบ เราด้วย
รถเป็นอะไรพี่
รถยางแตก
อิดนี้มีคนพี่กิน
<laughs> รั่วเลย
ก็ได้อะก็ขึ้นไปอย่างนี้เลยต้องขึ้นแบบนอกวงไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก่าๆไปบ้านนี้สองตัวเนี่ยจอดเลยจอดเนินแฮะแล้วตีแม่งเออไอ้สัตว์เออ
อะเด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 
คนเดียวนะกิน
กูอยู่หมายถึงว่ามึงกู safe
หมายถึงพวกกูตามมึงช้าจัดเลยอ่ะเป็น20-30 วิเลยอ่ะ
รถไม่แรง
ล้มหนึ่งฝั่งตรงข้าม
พี่บอกขับตามถนนพี่พี่บอกตามถนนพี่
เออทีมไหน
ฝั่งตรงข้ามล้มหนึ่งฝั่งตรงข้ามล้มหนึ่งที่ฝั่งตรงข้ามดีกว่าที่บ้านนี้เลยชุบก็อยู่ตรงนี้กำแพงนี้
ทีมมาร์คสามเลยใช่ป่ะ
ชุบอยู่ที่ฟ้าใช่ใช่
เอาที่เข้าไปข้างในนะ
เออ
น่าจะมีตัวเก็บระดับ
ไม่มึงที่นี่เออ
ฝั่งข้ามเจ็บ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เออมา
อุ้ย
อยู่ในสโมกพี่บอย
ระเบิด
ไอ้เสียงไททัน
น็อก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  สวย
อะไร
มา
ผมมันยิงรอผมด้วยตัวนี้แม่งมีกลิ่นนะ
เออแม่งยิงรอในสโมกกูเห็นอยู่
เฮ้ยแม่งมีบอลลูนด้วยว่ะ
ฟังสุดยอดอะ
เฮ้ย
เอาคุณนะคือ
เฮีย ไอไปกินปืนมึงอะ
อะไรวะ
ไอ
พี่เหรอ
เฮ้ย MG3 อะ
เออใช้เลยกูมีไฟเพื่อนตอนนี้
เฮียนี่
ไปวงเราแล้วเพื่อนชิวชิวชิววงเราแล้ว
กูแวะดูของ
เอ้ยแล้วถ้าผมอยากจะขึ้นไปฆ่ามันอ่ะ
เอาดิเจอซ้ายดิเนี่ยกูไปด้วยได้กูก็หมั่นเที่ยวว่ะ
เฮียมันยิงยางรถเราแตกหมดเลยว่ะ
ไม่กูล็อกให้เฮ้ยเจอทานมันอยู่ตรงนี้เลยล่าสุดอะไอ้เหี้ยมาร์คติด อยู่แถวมาร์คเนี่ยแถวมาร์คเหลืองอะแถวมาร์คเหลืองอะแถวมาร์คเหลืองอะล่าสุดอะคืออยู่ตรงนั้น
พี่ดูให้ไม่ทำไม่ต้องห่วงทำไม่ต้องห่วงพี่ดู ให้
ไอ้มันทำยังไงนะมันทำไงนะ
ยังอยู่ทานตรง
โอเคเจอแล้วเจอแล้ว
mark พี่เป๊ะๆเลย
มันมีรังหินมีอะไรปะ
เฮ้ยเจ็บมาเนาะอ๋อเฮียตี้ใหม่มาทัน
เนี่ยพี่ยิงกับมันอยู่
เดี๋ยวขับขึ้นมาทัน
รังหินรังหิน
เฮ้ยพี่ยิงหลังหินให้มัน
เฮ้ยจอยยางทำไม
ไม่ตายเลยเห
สวย
เฮีย
ลือที่บ้าน
นั่นแหละแล้วมันยิงข้างหน้ามึงน้องเว้ยมาร์คเหลืองอะน่าใช่นะ
เฮ้ยแต่มันนอกวงนะ เนใส่ทันเต็มเลยกูค้ำให้ดูทัน
อุ้ย
โอเค
ไอ้ยา
โอเคทันน้องเจอกันมาน้องเจอกันมาชาติต้องการไหม
กูน็อก
โอ้โหโอเค
<laughs>
ตอนนี้พี่บอยต้องการผมเดี๋ยวผมเอาพี่บอย
เอดับดังโบ
หัวโยกเลยพี่ชายใหญ่
มันเขาต้องลงนะมันเขาต้องลงนะ
บนเขาอะยิงกู
หลังตลอดเลย
ปกติทางตีนทางไหน YouTube เนี่ยแหละครับ YouTube กับทวิตเนี่ยแหละครับ
บอกเล่นตรงนี้
ให้คำให้อะไรให้มันนี่
แค่คำบนซ้ายแค่นั้นอะเดี๋ยววิ่งมาละ
กูหาตัวเอดับยิงกูไม่เจอว่ะ
เหมือนมันไปบวกกันเลยนะพี่บอย
มันเมื่อกี้มันบวกกันนะพี่มันบวกกันอยู่ รถเราไม่น่าเหลือ
สามอย่าง
ไม่มีไม่เหลือแล้ว
เออไม่เหลือเลยเฮีย
พร้อมแล้วบอก
พร้อม เอาปะไอ้บอย
อ่ะ รอ
อะไรมึงยิงกันไปเลย
เนี่ยบอยฟ้ากู โอเค
รอกูทำเพี้ยอะไร
วิ่งพี่ ยิงนี่ มุมผมไม่เห็นละ
กูชิลของกูอยู่ดีๆมา
โดนทุกเม็ดไอ้เหี้ย
อักละกันในสัตว์เจอกู
สวนสวนสวน
เฮ้ยมันจะเป็นกำแพงกูวะไอสัตว์
เอ้ยเอ้ยข้างบน
ไอ้เหี้ยเราโดนกดซ้ายขวากูบอกเลย <laughs> พงหน้า
เออเราเลาะถนนไปเล่นน่ะได้อยู่พี่แต่ว่าต้องรอซ้ายบนลงก่อน
เออ เอาบนขวาตีกัน
บนโดนหลุด ใช่ใช่มันโดนหลุด
เฮ้ยขวาต้องออกก่อนปะ
โอ้แม่งไม่ลง ใช่ใช่ใช่
เอ้ยจังหวะที่มันตีกันอะเราเดินขึ้นไปตีซ้ายแม่งเลยปะ
มาเล่นลองถนนได้เว้ย
ไอ้ที่ขวามันยิงกันอะ
เอ้ยผมขอให้ผมส่งมาให้ผมส่งมา
เออเอาดิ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 
มุมผมสวยอะขึ้นซ้ายสุดนะขึ้นซ้ายสุดนะมันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งตรงเนี้ยมันอาจจะเล่นอยู่ตรงนั้น
รู้เรื่อง
ไอ้โบเดินมาสามมาสวนเอาปะ
มาเดี๋ยวมาผมเดินมาแล้ว
เออไอ้บอยขึ้นจากซ้ายก็ได้ขึ้นกลาง
โหย เฮ้ยโตอ้วนตุ๊บเลยเฮียกว่าจะขึ้น
ต้องเดินสองว่ะต้องเดินสองว่ะมุมกูอะ
กูออกซ้ายสุดให้เลย
เออกูรออยู่
เจอ
แค่หรอกวะ เดินกูแฝงกูแฝงไปซ้ายบอกขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย เฮ้ยอะไร ตรงนี้นะ
ขวายิงแล้วขวายิงนะขวายิงกูนะ
เออเราอยู่ในวงเราเช็คใกล้กัน
มันอาจจะลงปะพี่กิน ห้องน้ำอะไรเงี้ย
ห้องน้ำเออ
หลังคาโบสถ์หลังคาโบสถ์ปะใช่
เออ
หลังคาโบสถ์แล้วก็นี่เนินขวานี่
เออ ทำยาปั๊มยามัน
สองตัวนี้ อุ้ยจะลงแล้วลงไปสองเมตร
เฮ้ย
หลังคาโบสถ์เหมือนไม่ใช่ ผมตาฝาด
ไอ้เชี่ยนี่เจ็บสัตว์เลยสัตว์
ไอ้โบเราต้องกลับขวาไปเล่นเนินนี้
ไปดิ
ให้บอยส่งให้บอยส่ง
มันมีตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
ไปฆ่าติ๊กสี่ก่อน
เออบอยดูไว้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 
เอ๊ะ
ขึ้นมามองขึ้นมามอง
มันโผล่มันโผล่
นึงพี่ขอเก็บ option เพิ่มก่อน
เฮ้ยซ้ายไกลยิงมึงกู
เออ
ลำบากเพื่อน ข้ามลำบากข้ามลำบาก
เออเดี๋ยวพยายามเปิดแล้วก่อน
ต้องพี่กินต้องคนเดียวละ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว เออเดี๋ยวเสร็จ
ผมข้ามไปไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้โบคำซ้ายดิ หลังหินนี้โบ
พี่หญิงขึ้นสายบนแล้วไปยิงมัน
เห็นแล้วพี่ นี่
กดมาอย่างงี้ป่ะ
มันนอนอยู่กินด้านขวายังนอนอยู่เลย
น่าจะได้นะ
เฮ้ยเห็นนี้ตัวนึง
แต่อาจจะต้องขึ้นสูงหน่อย
เห็นมาเลยหัวแตกหัวแตก ไปไกลๆก็หัวแตกเก็บตัวไปสองนัดเลยหัวตัวไป
ก็ดูนะแต่ไอ้เหี้ยนั่นอาจจะอยู่ในห้องน้ำปะ
เป็นไปได้พี่
ที่มันมีเยอะกว่านั้นอะ
อยู่ไหน
ผมว่ามันน่าจะอยู่ติ๊กหนึ่งนะ
อยู่ไหน
มักเหลืองกับล่องถนน
ทางหนึ่งติ๊กหนึ่งอะ
มักเหลืองหัวแตกไปแล้วแต่น่าจะปั๊มยาแล้วพี่กิน
แต่ใกล้
เออ
ไม่ไอ้ที่มักเหลืองอะไม่โผล่เลยเว้ยมันไม่โผล่เลยพี่
ติ๊กหนึ่ง
ซ้ายใกล้พี่
แต่มันไปไหน
เฮีย
อะเออ
ไม่ได้นะ
มันถอยไปเนินข้างหลังได้อย่างเดียว
โบขวาโบ
โอ้นะ save save ให้เขาหมดดิเขาหมดดิเขาหมดดิ
มาปั๊มนะค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่ปั๊มเลยปั๊ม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 ดูให้อยู่
อยู่ขวามือขวามือพี่บอก เด็ดมาพี่กินเต็มเลย
ดูอยู่ เฮ้ยวิ่งวิ่ง
ขึ้นมา
กดให้อยู่พี่อยู่ซ้ายนะอยู่ซ้ายนะ
เฮ้ยมันอ้อมหลังตัวหนึ่งนะตรงม้ากูระวังนะอยู่ในสโมกกูมองไม่เห็นแล้ว
พี่กินมันวิ่งไปชูไปตัวที่พี่ยิงน็อกอะ
เฮ้ย มีคนชิดซ้ายพี่บอยน่าใช่ใช่สองตัว โอ้ยยังติดหัว
ตรงไหนโบไกล
ใกล้
พี่บอยเจอ สวยพี่อีกตัวนึงอยู่ไกลอีกตัวนึงอยู่ไกลใช่ใช่ใช่
แต่ไกลๆปะ ซ้ายพี่บอยซ้าย
เฮ้ยสุนหมด
โอ้โหเฮีย
NT NT
What the fuck
เฮ้ยเอ้ย
เหมือนพี่บอยจะปิดแชมป์ให้นะ
เออ
มันมีตัวหลังตัวหนึ่งอะ
จริง
ไม่รู้แม่งถึงยัง
คิดกระผามพาม
เฮ้ยใต้ตีนวะเนี่ยเออเนี่ย
นั่งเนียนใช่ แฟด โอ้โหโดนอีก
โหโดนแฟดไอ้เหี้ย
ตัวชิบหาย
ไม่ใช่นะกูบอกเลยแนวกูเมาส์มัน
ไอ้เหี้ยมันเหลือคนเดียวนานละไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย MP5 มันเหมือน P90 อ่ะมัน นิ่งแบบว่ะปืนมันต้องมีแรงดีดอ่ะกูรู้สึกกูไม่กดดันเวลายิงอ่ะไอ้เหี้ย มันไม่กดดันอะปืนมันไม่เครียดอ่ะมันยิงง่ายแล้วมันไม่มีล้มอ่ะ
เออมันไม่ค่อยล้มมันไม่ค่อยล้มระยะ